สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเรียนรู้ในกรณีที่สองนะคะ ยังอยู่ในการหาค่าคงที่สมดุลในเรื่องสมดุลเคมีอยู่นะคะ ทีนี้มาดูกรณีที่สองต่างจากกรณีที่หนึ่งที่ครูสอนไปยังไง กรณีที่หนึ่งเราทราบแล้วว่าจะต้องทราบสารณภาวะสมดุลครบทุกตัวถูกต้องไหมน้องก็ไปตั้งสมการค่า K เลย โดยตัดของแข็งสถานะของแข็งและสถานะของเหลวทิ้ง ไม่ต้องเอาใส่ในสมการค่า K และปริมาณสารที่จะอยู่ในสมการค่า K ต้องเป็นในหน่วยความเข้มข้นเท่านั้น นั่นคือกรณีที่หนึ่ง ทีนี้พอมากรณีที่สองเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าโจทย์ข้อนั้นนะลูกไม่ได้บอกปริมาณสารณภาวะสมดุลมาครบทุกตัว เมื่อไม่บอกมาครบทุกตัวจะใช้กรณีที่หนึ่งไม่ได้แล้ว เพราะไม่ทราบถูกต้องไหม ดังนั้นหน้าที่ของหนูคือต้องมาหา มาหาให้ได้ว่าสารตัวที่ไม่บอกมาณภาวะสมดุลนะลูก มีค่าเท่าไหร่ แปลว่าโจทย์ลักษณะของกรณีที่สองคือหนึ่งน้องจะต้องบอกสารณภาวะสมดุลมาอย่างน้อยหนึ่งตัว โอเคนะสองน้องจะต้องบอกสารตั้งต้นหรือสารที่ใช้ไปมาอย่างน้อยนะ ต้องบอกมาแหละเนาะถ้าหากว่าลักษณะแบบนี้แปลว่ากำลังเข้าสู่กรณีที่สองเอ๊ะ โจทย์จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมกัน ถ้าหากว่าอ่านโจทย์แล้วเป็นกรณีที่สองตามที่คุณครูพูดไป หน้าที่ของหนูคือต้องหาสารณภาวะสมดุล วิธีการหาก็คือ หนูต้องมาตั้งตารางเริ่มต้นเปลี่ยนแปลง สมดุลเขาเรียกว่าตารางเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุล เช่น ปฏิกิริยา A บวก B เข้าสู่สมดุลได้ C เห็นไหมสมมุติว่าโจทย์ข้อนั้นบอก A มา บอก B มา ไม่บอก C มาณจุดเริ่มต้น หมายความว่าใช้ A B ไปเท่านี้แต่ไม่ได้บอก C มา นั่นแปลว่าทราบณจุดเริ่มต้นของ A และ B แล้ว โอเคนะ แล้วโจทย์ดันไปบอกปริมาณสารณจุดสมดุลของ C มา ลักษณะแบบนี้แหละ เรียกว่ากรณีที่สองเห็นไหม บอกบางส่วนที่เป็นจุดเป็นสารเริ่มต้น และบอกส่วนที่เป็นสารณสมดุล ลักษณะโจทย์แบบนี้คุณครูจัดให้อยู่ในกรณีที่สองโอเคนะครับโอเคนะ แล้ววิธีการหายังไงเดี๋ยวเราไปดูโจทย์พร้อมกันจ้า มาดูโจทย์ข้อนี้ค่ะ ข้อสิบเอ็ดเนาะโจทย์บอกว่าในระบบ A บวก B ได้ C เหมือนข้อที่ครูยกตัวอย่างเมื่อสักครู่เลย เมื่อนำสาร A สามโมลอ่ะยังใช้ไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมยังใช้ไม่ได้ต้องเป็นโมลต่อลิตร B หนึ่งโมลผสมกันคำว่าเอา A และ B ผสมกันเห็นไหม A สาม B หนึ่งบวกกันแปลว่าอันนี้คือจุดเริ่มต้น เป็นสารณจุดเริ่มต้นโอเคนะอีนี้เริ่มต้นนะนี่เริ่มต้นแม่เขียนรอเรือคือเริ่มต้นอันโจต่อ ในภาชนะที่มีปริมาตรหนึ่งลิตรนั่นไงบอกปริมาตรมาเพื่อให้เปลี่ยนหน่วยจากโมลเป็นโมลต่อลิตรนั่นเองโอเคนะครับณภาวะสมดุลนี่ไงขีดเส้นใต้เลยดูซิว่าหลังคำว่าสมดุลมีสารครบทุกตัวไหมถ้าไม่ครบแปลว่าไม่ใช่กรณีที่หนึ่งบอก C มาห้าโมลจบเลยบอก C มาตัวเดียวณสมดุลไม่บอก A และ B มาดังนั้นลักษณะโจทย์แบบนี้เราเรียกว่าโจทย์กรณีที่เท่าไหร่ครับสองถูกต้องโอเคนะให้หาค่า K เอ๊ะข้อนี้มีค่า K เท่ากับเท่าไหร่นะไปหาพร้อมกันเนาะตอนนี้น้องทราบแล้วว่าลักษณะโจทย์ข้อนี้เป็นกรณีที่สองโอเคนะต่อมาเมื่อทราบแล้วใช่ไหมเราก็จะไปตั้งเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุลเลยจ้าสเต็ปที่หนึ่งน้องดูนะคุณครูจะเขียนสมการไปก่อนเป็นอะไรครับ A สถานะแก๊สใช้ได้บวก B สถานะแก๊สใช้ได้เข้าสู่สมดุลได้ C สถานะแก๊สใช้ได้โอเคต่อมาตั้งเริ่มต้นฝั่งนี้แม่ให้เป็นเริ่มต้นเริ่มต้นต่อมาข้างล่างเป็นเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงก็คือ เอ เมื่อเกิดปฏิกิริยาแล้ว A ใช้ไปเท่าไหร่เกิด C เท่าไหร่ประมาณนี้และสุดท้ายคือสมดุลนะสมดุลอ่ะแม่เอาสมดุลมาบรรทัดข้างล่างตรงนี้สมดุลตีตารางให้เลยไม่ตีก็ได้ถ้าหนูสามารถมองได้แต่แม่จะตีเนาะอ้าวตีให้เป็นช่องใครช่องมันตีให้เป็นช่องใครช่องมันอันนี้เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงและสุดท้ายคือสมดุลนะครับอ่าซื้อมานี่โอเคอ้าวทีนี้เราจะมาใส่เราจะมาใส่ข้อมูลลงไปในโจทย์อ่าลงไปในตารางนักเรียนดูนะเริ่มต้นจะใส่อะไรคุณครูจะเรียงลำดับให้น้องดังนี้นี่คือลำดับที่หนึ่งที่แม่จะใส่เห็นไหมฟืบลำดับที่หนึ่งแม่จะใส่ข้อมูลของ A ก่อนซึ่ง A บอกมาสามโมลซึ่งใช้ไม่ได้แต่น้องเห็นใช่ไหมว่ามันเป็นหนึ่งลิตรดังนั้นวิธีการเปลี่ยนจากโมลเป็นโมลต่อลิตรก็คือให้น้องเอาสามเนี่ยลูกอันนี้คือข้อมูลของ A นะครับความเข้มข้นของ A เกิดจากเอาสามโมลเห็นไหมหน่วยเป็นโมลหารด้วยหนึ่งลิตรก็จะได้หน่วยโมลต่อลิตรแล้วดังนั้น A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสามโมลนะสามโมล B มีค่าเท่าไหร่ B มีค่าหนึ่งโมลหารหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งโมล C มีค่า ศูนย์จุดห้า หารหนึ่งเหมือนเดิมหารหนึ่งลิตรก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า โมลต่อลิตรโอเคนะน้องต้องเปลี่ยนหน่วยก่อนนะคะเผอิญข้อนี้ง่ายตรงที่ว่ามันบอกมาหน่วยเป็นหนึ่งลิตรไงมันก็เลยง่ายเนาะอ้าวแม่ใส่แล้วนะ A เมื่อเปลี่ยนหน่วยจากโมลเป็นโมลต่อลิตรแล้วได้ทั้งสิ้นคือสาม สามโมลต่อลิตรซึ่งแม่จะไม่ใส่หน่วยนะแต่ทุกคนต้องทราบว่าหน่วยที่อยู่ในนี้ต้องเป็นโมลต่อลิตรลำดับที่สองที่แม่เขียนคือ B เห็นไหม B โจทย์บอกมาเท่าไหร่หนึ่งโมลเมื่อเปลี่ยนหน่วยก็จะได้เป็นหนึ่งโมลต่อลิตรแม่ก็ใส่เลขหนึ่งลงไป ณจุดเริ่มต้นสาร C ยังไม่เกิดเสมอดังนั้นเมื่อ C ไม่เกิดให้น้องใส่ลงไปเลยคือศูนย์โมลต่อลิตรไม่เกิดต้องใส่ศูนย์ผลิตภัณฑ์ยังไม่เกิดณจุดเริ่มต้นเพราะยังไม่ได้ทำปฏิกิริยากัน ต่อไปอันนี้เป็น step ลำดับที่สามลำดับที่สี่แม่จะมาใส่ข้อมูลของ C เพราะโจทย์บอก C มาหนูเห็นใช่ไหมโจทย์บอก C มาว่า ศูนย์จุดห้า โมลดังนั้นแม่เปลี่ยนไปแล้วเป็น ศูนย์จุดห้า โมลต่อลิตรแม่ก็ใส่ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดห้า เห็นไหมได้ละอ้าวทีนี้ลำดับที่สี่จบแล้วข้อมูลตามโจทย์ต่อไปเป็นข้อมูลที่น้องจะต้องเอามาใส่ในตารางให้ครบมาเริ่มต้นเลยแม่จะเริ่มต้นจากลำดับที่สี่น้องดูนะณจุดสมดุลมีสองส่วนแม่แบ่งเป็นสองส่วนส่วนที่เป็นสารตั้งต้นกับส่วนที่เป็นสารผลิตภัณฑ์โดยณจุดสมดุลสารตั้งต้นหาได้จากให้น้องเอาแม่เขียนอย่างนี้นะสมดุลเกิดจากสารณจุดเริ่มต้นลบเปลี่ยนแปลงนี่คือสูตรของนางนะนี่คือสูตรของนางเปลี่ยนแปลงเขียนไงอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เปลี่ยนแปลงโอเคส่วนณสารผลิตภัณฑ์สูตรของนางก็คือสมดุลขออนุญาตย่อเกิดจากเริ่มต้นรอเรือคือเริ่มต้นนะบวกเปลี่ยนแปลงเพราะว่าที่สารผลิตภัณฑ์มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นมันเกิดสารเพิ่มขึ้นจึงต้องบวกโอเคเนาะถ้าสารตั้งต้นจะลดลงให้แทนด้วยเครื่องหมายลบถ้าสารผลิตภัณฑ์จะเพิ่มขึ้นให้แทนด้วยเครื่องหมายบวกโอเคนี่คือสูตรนะที่ต้องจำนะดังนั้นเบบีมาดูณจุดสมดุลตรงนี้ลูกอะไรวะที่ศูนย์จะไปบวกอะไรเนี่ยเราจะหาข้อมูลมาใส่ตรงเนี้ยเนี่ยศูนย์จะบวกอะไรถึงจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ก็ต้องบวกอะไรครับ ศูนย์จุดห้า ถูกต้องไหมเพราะตรงเนี้ย ศูนย์จุดห้า เกิดจากศูนย์บวก ศูนย์จุดห้า มีค่าเท่ากับมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ครับผมโอเคไหมพอได้เนาะดังนั้นตรงนี้น้องจำไว้เลยว่าถ้าณสมดุลมีค่าเท่าไหร่ตรงจุดเปลี่ยนแปลงนางจะมีค่าเท่านั้นด้วยดังนั้นข้างบนก็ย่อมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า ด้วยโดยเป็นเครื่องหมายเพิ่มขึ้นก็คือเครื่องหมายบวกนั่นเองอ้าวได้ละต่อมาต่อมาต่อมาจากนั้นอีนี่คือลำดับที่เท่าไหร่ที่เราใส่เป็นลำดับที่ห้าลำดับที่หกแม่จะมาใส่ฝั่งนี้นี่หลักการก็คือโอ้ยเยอะเนอะเยอะเวแกแต่ความจริงไม่ได้มีอะไรนะหลักการก็คือถ้ามันเปลี่ยนแปลงเป็นผลิตภัณฑ์เท่าไหร่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงจากสารตั้งต้นเท่านั้นด้วยโอเคปะเพราะสมการเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแปลว่าสาร C เปลี่ยนแปลงไป ศูนย์จุดห้า ดังนั้นก็เกิดจากสาร B หายไปเท่าไหร่ หายไป ศูนย์จุดห้า หรือใช้ไป ศูนย์จุดห้า นั่นเอง ดังนั้นตรงนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ ศูนย์จุดห้า นี่ แน่นอนสาร A ก็ต้องใช้ในอัตราส่วนเท่ากัน สาร A ก็ต้องถูกใช้ไปหรือหายไปเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า เช่นเดียวกัน นี่คือช่องที่เท่าไหร่ ช่องที่เจ็ดที่แม่ใส่ แม่ตามลำดับตัวเลขที่แม่ใส่ลงไปในตาราง มีที่มาดังนี้ ต่อมาลำดับที่แปดแม่จะเขียนข้างล่างไว้เฮ้ย นี่คือช่องที่เราตั้งหน้าตั้งตาทำกันมาเกือบสิบนาทีเนี่ยนะ ดังนั้นที่สมดุลของสารตั้งต้นเกิดจากเริ่มต้น ลบเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นคืออะไรจ๊ะเบบีเริ่มต้นคือสามเขียนเลยเท่ากับสามเจอลบตรงนี้ใส่ลบไป เปลี่ยนแปลงคือ ศูนย์จุดห้า ใส่ไปดังนั้นสามลบ ศูนย์จุดห้า มีค่าเท่ากับ สองจุดห้า แปลว่าณสมดุล A เหลือทั้งสิ้นคือ สองจุดห้า โอเคเนาะต่อมาต่อมา B จ้า เริ่มต้นคือเท่าไหร่ครับหนึ่งเจออะไรเจอลบของเปลี่ยนแปลงใส่ไปลบเจออะไรเจอ ศูนย์จุดห้า ใส่ไป ศูนย์จุดห้า ดังนั้นมีอยู่หนึ่งใช้ไป ศูนย์จุดห้า ณสมดุลนางจึงเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ ศูนย์จุดห้า โมลาร์หรือโมลต่อลิตรนั่นเองได้แล้ว ตัวหนังสือสีสีอะไรดีเอาสีเขียวดีกว่าตัวหนังสือสีเขียวเป็นตัวหนังสือที่เราต้องเอาไปใส่ในสมการค่า K โอ้ยที่หาทั้งหมดทั้งมวลต้องการแค่นี้เองเพราะว่าโจทย์ไม่บอกณสมดุลมาก็เลยต้องมาหากันเนี่ยพอได้ไหมอ้าวต่อมาโอ้โหนะสิบนาทีละต่อมานะคะเราจะเอาสีเขียวที่ได้เนี่ยลูกมาใส่ในสมการค่า K ลุยเลยจ้าสมการค่า K หาได้จากอะไรนะสารผลิตภัณฑ์ใช่ไหมความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์ส่วนด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นเมื่อเช็คสถานะแล้วใช้ได้ทุกตัวและไม่มีเลขยกกำลังเขียนไปเลยจากนั้นเอาค่าสีเขียวมาใส่ให้ตรงตัวแปร C คืออะไรครับ C คือ ศูนย์จุดห้า ส่วนด้วย A คือเท่าไหร่ สองจุดห้า คูณกับ B คือเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า ค่ะดังนั้นได้อะไรขออนุญาตมาฝั่งนี้ชาค่า K ก็เลยมีค่าเท่ากับขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขนะชาเพราะว่าดิฉันใช้เวลาไปแล้วสิบเอ็ดนาทีข้างล่างก็คือ สองจุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า จ้ะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า ข้างบนเป็น ศูนย์จุดห้า ส่วนด้วย หนึ่งจุดสองห้า โอเคเพราะฉะนั้น ศูนย์จุดห้า หาร หนึ่งจุดสองห้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นี่คือค่า K ไม่ต้องใส่หน่วยเสร็จแล้ว <sighs> สิบสองนาทีกับโจทย์หนึ่งข้อเอ็นดูตัวเองจังเลยเนาะโอเคไปดูให้เข้าใจนะคะดูซ้ำแล้วซ้ำอีกนะนะ